พะการเราไปเพียวกันไหมครับถ้าไปไปเตรียมทะเบียงแล้วก็ก็เหนือนพึ่งนี้ให้แล้วกลับไปนะ้าการเขาอยากไปไม่ใช่หรอพะกาอยากไปไหมคะับ่ไม่พุ่งนี้ให้ลโอเคพะการ์ไปงั้นเก็บของเล่นเร็ว วันนี้ก็ให้ไปวันนี้ยูดไม่ไปด้วยกันไปกันไปกไปกันไปกันไปกัไปกันไปันไปกัเอาเราไปด้วยกันไม่ม่ไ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 ม่ม่ไม่ไ่่ไม่ไมไมไมไ

หมดตัวกไปกันค่ะเลียกตัวตือก็ไปกันค่ะเสียงดังน่อยตัวตัไม่ได้ยินเียกไปกันแล้วใช่ไปเรียกตัวตันก่อนตัวดังๆเลยไม่ได้ยินดัง ม่ให้ห้ากันที่จีไม่ได้พอแล้ววันหนึ่งให้จีให้จีกับห้ากันที่จีกับบ้ากัน